เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิต ก็ไปดูนางรำก่อนนะคะ โอ้โห นางรำสวยเลยเนาะ นางรำมาจากไหนเนาะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนเนาะนางรำนี่
จ้ะพอดีว่า
นางรำมาจากราชบุรีค่ะ
โอ้โห สวยแท้ <laughs> ก็
ราชบุรีค่ะ
มีนางรำสองท่านนะคะ แต่งตัวสวยมากเลย
ค่ะ
โอ้โห สีม่วง
สวัสดีค่ะป้าคำใส
สวัสดีค่ะ
ทุกคนเลยค่ะทุกคนดู
รู้จักทุกคนเลย
YouTube ไง
<laughs> ก็คนดู YouTube จะรู้ค่ะ แล้วรำแล้วก็จะกลับเลยเหรอคะ
ไม่หนูก็จะไปเที่ยวที่บึงกาฬแล้วก็ไปหนองคาย
เออ ไปปู่อือลือบอก ไม่ได้ไป
ยังไม่ได้ตั้งเป้าเขาเรียกว่านกขมิ้น
เออนกใช่ไหม
ทัว ร์แสวงบุญนกขมิ้นค่ำไหนนอนนั่นอะไรเงี้ย
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ก็คือจุดประสงค์ก็คือมาตรงองค์ปู่ก่อน
นางรำนี่มาจากไหนนะนางรำ
บ้านมาจากราชบุรีบ้านโป่ง
ราชบุรี
อ๋อราชบุรีบ้านโป่งมาไกลเลย
มาไกลเลย มาไกลมาก
แต่ว่าน้องๆนี่ไปทำงานอยู่นู่นบอกค่ะที่ว่าอยู่บ้านแตนอ่ะ
ใช่ใช่
ไปบรรจุเป็นครูอยู่ที่
อ๋อไปเป็นอยู่เป็นค้รูอยู่ที่นู่นอ๋อไม่น่าถึงบอกว่าอยู่ตำบลแตนแต่มาจากคณะเดียวกัน
โอ
ใช่
โอ้
ป้าคำใสมองอยู่ที่ร้านมองเห็นว่าโอ้ทำไมสวยแท้ <laughs> ก็สบายก็สีม่วงนะคะ แล้วก็ ชุดสีชมพู
สวย
อันนี้สีส้ม
โอ้สีส้ม
สีส้มนี้อุดมสมบูรณ์นะคะ
โอ้สาธุ
ใช่ สีส้มอุดมสมบูรณ์
มีข้าราชการมานะคะวันนี้นะคะ
สีชมพูนี่ก็
ราชการ
เลือกอยู่ อยากถ่ายนะเขาจะให้ถ่ายอยู่ว่านะ
ใช่
ถ่ายมาถึงถ่ายลำมาแล้ว
ไม่ใช่ถ่าย ถ่ายได้ไหมคะ FC
มาจากไหนคะ
ถ่ายออกอากาศได้ไหม อ๋อ ไม่ก็ไม่เอาค่ะ นะคะ ก็ <coughs> มี FC ทยอยมาแต่เช้านะคะวันนี้ก็
มาแต่เช้าเลยนะคะวันนี้
หลั่งไหลมาเนาะมาจากราชบุรีเลยนะคะมาด้วยใจนะคะเนี่ย
อันนี้ชุดแรกนะคะมาจาก ราชบุรีเลยนะคะนี่ มาลำด้วยนะคะนี่
รำถวายองค์ปู่ด้วย มีกี่คนคะรำ
รำสองคน
ก็ลำสองคน
ลำสองคนก่อนแล้วก็ลำอีกชุดหนึ่งแล้วก็ 9 คน
แล้วก็ ชุดหนึ่งให้ ให้ YouTube 7 คน แต่ก็อาจจะไปแจมด้วย เพราะว่าแต่เราไม่เป็นนะตรงนั้นอะ
อ๋อ
แจมเลยค่ะ
คงจะไปแจม
ก็เราเป็นเจ้าของก็เขายกมือไหนเราก็ยกตาม
รำได้ค่ะ
คงงั้นแหละค่ะ
<laughs>
เขายกมือเขายกตาม
จ้าก็ตามจะได้สวย ก็เราเป็น
สองอย่าง
สมอนชาแนลจ้า
อ๋อช่องป้าคำสายรานปู่ปาริจิต
สมอน
เรามีหลายช่อง มีคนละช่อง
อันนี้สมอนชาแนล
สมอนใช้แนวนะ
จ้าสมร
<laughs>
สมอน
วัน
สมอนชาแนล
นี้เขาได้ขายน้ำแข็งหรือเปล่านะ
โอ้ขายค่ะต้อง
ทุกวันใช่ไหม
ขายทุกวันนะคะ แต่ร้านป้าคำใสก็ขายนะคะ
ถ้าขายเสื้อผ้า
จะถ้าใครอยากอุดหนุนป้าคำใสก็เชิญได้ค่ะ ราคาเป็นกันเองค่ะ ก็ซื้อเยอะก็มีการแถมขึ้นนะคะ <laughs> กินข้าวมาหรือยังคะ
ไปอยู่ที่นู่น
ข้าวอย่างเมื่อวานก็เพิ่งเซเว่นมาม่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
โอ้
ไม่มี
ป้าคำใสก็เพิ่งจะทำกับข้าวก็ไปกินด้วยกันก็ได้นึ่งข้าวหวดใหญ่เลย
ที่ขาย ค่ะขอบคุณค่ะ
จะทำกับข้าวแบบว่าจะ มี FC ส่งปลาส้มมาให้นะคะ แล้วก็ จะทำแบบ หมกนี่แหละ
เป็นอยู่กูอยู่ละ
ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตด้วยเด้อสวคนนี้อยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ <laughs>
ก็จะเห็นตัวเองอีกไม่เกิน 5 นาทีก็
แต่ก็ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆเนาะ จะได้เห็นไปเรื่อยๆไปค่ะ
แล้วป้าคำใสเคยไปปู่อือลือไหมคะ
เพราะว่า
ไกลไหมคะจากนี้ไกลไหมคะ
บ้าน ไม่ไกล บ้านสามีอยู่ที่ บึงของหลงนั่นแหละ อยู่เซกา อยู่ตรงเซกาก็ ไปนี้มันก็10 กิโลบ่เสือ10 กว่ากิโลบ่ คุยงานอยู่ <laughs> 10 กว่ากิโลนี่แหละค่ะ ไม่ไกลใกล้ๆ แล้วก็ไปคำชะโนด หาด คำสมบูรณ์ ที่ลุงพลไปเมื่อวานนี้แหละค่ะ
จังหวัด
ช่องอะไร
ช่องอะไรอันนี้โชว์พุงนี้ก็ช่องเสือพาไปค่ะ เสือพาไปเสือพามา <laughs> แอดมินมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว
ช่องหนึ่ง
ช่องหนึ่ง ยื่นหนึ่งเลยเนาะ
ยิน
หนึ่งนั่นแหละ ใครเทียบไม่ได้ มาหนึ่ง เขาก็กดติดตามสบายเพราะว่าช่องหนึ่ง
อยากถามนิดนึงครับ นิดเดียว
จ้ะ
ที่เสร็จพิธีกี่โมงครับอย่างนี้ครับ
อย่างนี้สิทธิพิธีกี่โมง
รอ
ประมาณเที่ยง
รอ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
แล้วลำเสร็จพอดีเลย
ไม่ถึงเดี๋ยวก็ลำถ้าเขามา
ก็ไม่ใช่จะได้หาที่จอดรถตรงจะถามตรงไหนที่มันล่ม
อ๋อ มันล่มเหรอคะ
ประสงค์นะ
คงจะไม่มีหรอกมันล่อนจ้อนเนาะ
เออค่ะ
ต้องทำร่มแล้วตอนนี้คนจะได้มาเยอะๆ
น้องแอนเดี๋ยวต้อง ฝาก
จ้าเดี๋ยวก็ขึ้นนะคะ
วันนี้ใจตรงกันเลยเนาะใส่ชมพู
ใส่ชมพูตอนนี้ เป็นโอรสไม่มีสีชมพู
ก็ อีก2 นาทีก็จะกลับได้แล้วเนี่ย
เพราะเนี่ยน้องแอน อันนั้น 7 คนใช่ไหม
เดี๋ยวไปเคลียร์ตรงแอดมิน
ฝากนี่ขนาด
ใช่คนนี้น้องแอนที่พิธีกับติดต่อ
ก็ จะกลับแล้วนะคะ กลับไปทำกับข้าวก่อนเนาะ บริเวณหน้าร้านปู่นะคะ มีเสื้อผ้านะคะ ร้านป้าคำใสนะคะ นี่ค่ะ ก็มีชุดกระโปรงนะคะ กางเกงนะคะ ผ้าขาวม้าหมักโคนนะคะ คือสลับสีก็ได้ เอาสีเดียวกันก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ